สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีน โชคลาภวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ชาวลัคนาราศีมีนวันที่หนึ่งนะ วันศุกร์ วันที่ศุกร์วันศุกร์นะ บริวารอายุเดชสีดาวอังคารเลขสามอยู่ภพลาภะดาวอังคารเป็นทั้งดาวการเงินนี่ภพกระดุมพระนะราศี นี่ภพกระดุมพระ นะแล้วมาอยู่ในเรือนลาภะนะกระดุมพระลาภะนะการเงิน <laughs> นี่นะและลาภะก็เป็นเกษตรด้วยแล้วดาวอังคารอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดแปลว่าสูงส่งนะ ดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยความเจริญความเป็นมงคลความดีงามมาอยู่ตรงนี้นะตำแหน่งดีมากงั้นอังคารเด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเลขสามถือว่าสวยนะครับสาม ดาวพฤหัสดาวประจำตัว ดาวพฤหัสเนี่ยเด่น เด่นมานานแล้วนะครับเป็นมนตรีของวันนะ อยู่กับคู่กับดาวศุกร์ เนี่ยคือศุกร์พฤหัสอังคารสามหกห้า ห้าหกสามทีนี้ราหูเป็นไง ย้ายแล้วมีฤทธิ์มีเดชฉะนั้นราหูก็เป็นอีก ดวงหนึ่งครับที่ดูดีนะครับสามหกห้า สามแปด สามห้า สามหก นะหกแปดห้าก็ได้นะครับเนี่ย อันนี้คือดาวที่มีกำลังดาวที่มีเขาเรียกว่ามีจังหวะที่ดีมีโอกาสดีในดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนมีอีกดวงหนึ่งก็คืออาทิตย์ครับ อาทิตย์มากุมลักษณ์นะแล้วก็เป็นอะไรอุจจวิราชอุจจวิราชราชโชคฉโลกเฉลานะถือว่าตำแหน่งที่ดีแล้วกันนะครับอ่ะถือว่าโอเคนะ ชาวลัคนาราศีมีนทีนี้เรามาดูที่ว่าดวงจะมีโชคลาภไหมโชคลาภ มีแน่นอนครับเพราะอะไรพระจันทร์กุมลักษณ์ ดูโชคลาภประจำวันเนี่ยดูที่พระจันทร์ นะพระจันทร์กุมลักษณ์นะครับถือว่ามีจังหวะที่ดีนะ ลัคนาราศีมีนนะพระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีท่านด้วยนะครับพระอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีนหมายความว่ารุ่งเช้านะครับ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นขอบฟ้าณบูรพานะทิศตะวันออก จะมีกลุ่มดาวราศีมีนหรือดาวปลาคู่ลอยอยู่นะพระอาทิตย์ขึ้นปั๊บนะเช้าสายบ่ายเข้าไปเย็นเนี่ยพอเย็นตกที่ราศีสิงห์เห็นไหม ราศีสิงห์และดาวประจำราศีสิงห์คืออะไร ดาวอาทิตย์ไงแล้วก็มากุมลักษณ์ท่านเป็นอุจจวิราชนี่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะนั้นเลขหนึ่งเนี่ยก็เป็นอีกเลขหนึ่งที่สวยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนต้องบอกไว้ก่อนว่า อ่าสามหกห้าเนี่ยสามหกแปดสามหกสามสามหกสามห้าสามแปดพวกเนี้ยอันเนี้ยทุกลัคนาราศีอ่ะคืออันเนี้ยเป็นดาวเด่น ของวัน งั้นทุกลัคนาราศีมีเอี่ยวหมด อ่าแต่ทีเนี้ย ถามว่าจะตัดดาวไหนทิ้งไปบ้างบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแหมมันก็ยากนะครับแต่ถ้าจะให้เนี่ยก็ดาวศุกร์ดาวพฤหัสเนี่ย หกห้าเนี่ยอาจจะลองลงมา ลองลงมานะแต่ถามว่าผมดูแล้วโอกาสเนี่ยห้าเด่นของวันนั้นอ่ะสามกับห้านี่ดูดีมากนะครับทีนี้เราก็ต้องตามกระแสไปอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วดาวชาวลัคนาราศีมีนดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสเลขห้าอยู่แล้วคือมันตกวินาศไงดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเนี่ยหกห้าเนี่ยมันตกวินาศแต่อยู่ในบ้านราหูและราหูมาอยู่ในเรือนการเงิน อ่าอยู่ในการเงินบ้านของอังคารใช่ไหมอังคารเป็นไงเป็นลาภะมหาอุด งั้นเลขสามเด่นสุดสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะเผื่อเลขหนึ่งไว้ด้วยนะครับที่เหลือเนี่ยก็เรียกว่าจัดชุดไปอะนะสามหกสามห้าแต่เนี่ยบางทีมันเข้ามันเข้าที่อังคาร เข้าที่เลขสามนะก็ขอให้พิจารณาให้ดีแต่ทีนี้ชาวลัคนาราศีมีนไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเมษายนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นดีแล้วนะครับดาวพฤหัสจะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ราศีมีนเป็นเกษตราธิบดีนั้นชาวลัคนาราศีมีนจะดีขึ้นชีวิตจะพลิกผัน จากที่แบบขมุกขมัวอึดอัดมานานแสนนานนะครับ แปดเมษาดาวพฤหัสย้ายทำคลิปไว้ให้แล้วดวงชะตาเดือนเมษาทำคลิปไว้ให้ดูแล้วติดตามกันได้นะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะก็ขอให้โชคดีนะครับ เลขที่ตีออกมาก็จะเป็นเรื่องของดวงดาวเด่นประจำวันนะครับก็หนึ่งเมษาก็ลองลุ้นดูนะครับแต่ดวงชะตากำลังมาดีแล้วครับชาวลัคนาราศีมีนไม่ต้องกลัวนะครับก็ขอให้พบความสำเร็จร่ำรวยทุกท่านแล้วก็ฝากกองสลากพลัสไว้ด้วยถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มกองสลากพลัสครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังและติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ